พระนางพญากรุวัดนางพญาพิมพ์อกนูนใหญ่ เป็นหนึ่งในหกพิมพ์ของพระนางพญากรุวัดนางพญาพิษณุโลก ถูกจัดเป็นพิมพ์เล็กเช่นเดียวกับ พระนางพญาพิมพ์สังฆาติ พระนางพญากรุวัดนางพญา มีการขุดพบครั้งแรกในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ โดยทางวัดมีแผนที่จะสร้างศาลาเล็กๆ ขึ้นบริเวณด้านหน้าของวัด เพื่อเป็นประรำพิธีในการรับเสด็จ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อครั้งเสด็จประพาสเมืองพิษณุโลก เพื่อทอดพระเนตรการหล่อพระพุทธชินราชจำลอง ครั้นพอขุดหลุมจะลงเสาก็ได้พบพระนางพญาจำนวนมหาศาลฝังจมดินอยู่กับซากปรักหักพัง จึงได้เก็บรวบรวมไว้ และเมื่อล้นเกล้ารัชกาลที่ห้าเสด็จไปวัดนางพญา ก็ได้นำพระนางพญาส่วนหนึ่งขึ้นทูลเกล้าถวาย ครั้งนั้นพระองค์ทรงแจกจ่ายแก่ข้าราชบริพารที่ตามเสด็จกันโดยทั่วหน้า ดังนั้นพระนางพญาส่วนหนึ่ง จึงมีการนำกลับยังกรุงเทพมหานคร พระนางพญาวัดนางพญาเป็นพระเนื้อดินเผา องค์พระจึงมีหลายสีและหลายขนาด ตามลักษณะของพระเนื้อดินเผาทั่วไป พุทธศิลปะเป็นศิลปะผสมผสานระหว่างสุโขทัยและอยุธยา พิมพ์ทรงรูปสามเหลี่ยม มีการตัดขอบแม่พิมพ์ด้วยตอกชิดองค์พระ องค์พระประธานประทับนั่งปางมารวิชัย พระเกศเมาลีมีลักษณะคล้ายปลีกล้วย มีลักษณะอ่อนช้อยมีความงดงามสง่า โดยจะเน้นบริเวณอกที่ตั้งนูนเด่น และลำแขนทอดอ่อนช้อยคล้ายกับผู้หญิง จึงเรียกกันว่านางพญา ส่วนด้านหลังเป็นหลังเรียบ แต่มีรอยเหี่ยวย่นจากการหดตัวของเนื้อมวลสาร เพราะผ่านกาลเวลามานานหลายร้อยปี พระนางพญาวัดนางพญาทุกพิมพ์ ล้วนเป็นเลิศทั้งเมตตามหานิยมอำนาจวาสนาบารมี และแคล้วคลาดคงกระพันชาตรี ครบครันเป็นที่กล่าวขานกันมาช้านาน พระนางพญากรุวัดนางพญาพิมพ์อกนูนใหญ่ เป็นหนึ่งในหกพิมพ์ของพระนางพญากรุวัดนางพญาพิษณุโลก ถูกจัดเป็นพิมพ์เล็กเช่นเดียวกับ พระนางพญาพิมพ์สังฆาติ พระนางพญากรุวัดนางพญา มีการขุดพบครั้งแรกในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ โดยทางวัดมีแผนที่จะสร้างศาลาเล็กๆ ขึ้นบริเวณด้านหน้าของวัด เพื่อเป็นประรำพิธีในการรับเสด็จ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อครั้งเสด็จประพาสเมืองพิษณุโลก เพื่อทอดพระเนตรการหล่อพระพุทธชินราชจำลอง ครั้นพอขุดหลุมจะลงเสาก็ได้พบพระนางพญาจำนวนมหาศาลฝังจมดินอยู่กับซากปรักหักพัง จึงได้เก็บรวบรวมไว้ และเมื่อล้นเกล้ารัชกาลที่ห้าเสด็จไปวัดนางพญา ก็ได้นำพระนางพญาส่วนหนึ่งขึ้นทูลเกล้าถวาย ครั้งนั้นพระองค์ทรงแจกจ่ายแก่ข้าราชบริพาร